อนแบบเด็ก อันนี้ก็บ่งบอกได้เลย
อืม
<laughs> นะเขาบอกว่าชอบแสดงตัวเป็นเด็กขี้อ้อนตลอดเวลาแบบที่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยเอาอกเอาใจนะช่างคิดช่างฝันสร้างสรรค์วิมานสวยๆงามๆของตัวเองนะ
ชอบชุดนอนแบบเด็กก็คือไม่ใช่อะไรชอบเอาชุดนอนน้องมาใส่เพราะว่าแม่ซักอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่แห้งบางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบใส่ชุดนอนแบบเด็กก็ได้นะแต่แค่ที่บ้านแบบว่ามีปัญหานิดหน่อยอะไรอย่างงี้เออ
ไม่มีชุดนอนแล้วของตัวเองไม่ได้ซัก อ๋อนะ
โดนขโมยชุด
ก็ว่ากันไป
โดนสอยไป
อ่ะแล้วต่อมาถึงคิวเราแหละ
อ่า
เสื้อยืดสำหรับชอบใส่เสื้อยืดนอนนะ
อ่านี่เรา
เขาบอกว่าชอบความอิสระเรียบง่ายสะดวกสบาย
ค่ะ อืม
มีความอบอ้อมอารีต่อคนรอบข้าง
โอ้แน่นอนเมื่อเช้าเดินไป เมื่อเช้าเดินไปมีขอทานยังให้เงินขอทานอยู่เลยอบอ้อมอารีอืม
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มีคุณป้าเขาขึ้นรถแล้วเขาขึ้นมาก็ลุกให้เขานั่ง
ขอตังค์ เอ๊ะนิสัยแบบว่า
อื ม ใช่
น่าเอาไปทำสีภรรยามาก
ค่ะแล้วก็เมื่อกี้ก็เดินไปที่ตลาดก็ไปเดินล้วงกระเป๋าคนข้างหน้าเอาคืน
โอ้โหเอาคืนก่อน
<laughs> ให้เขาไป <laughs> ให้เขาไปหมดแล้วไงขอคืนบ้างสิเอ้ยไม่ใช่
ให้ไป 10 บาทแต่ล้วงมาเป็นพัน
<laughs> เออแต่ล้วงได้เป็นพันเอ้ยเหมือนเพื่อนอ่ะบอกว่าเคยไปไอ้นั่นคอนเสิร์ตวงแคส
เออ
เออบอกได้กอดพี่แบงค์มาด้วยเออแต่ไม่ได้ดี
เออ ก่อนแล้วล้วงกระเป๋าตังค์มาด้วย
<laughs> ก่อนแต่ว่าพี่แบงค์บอกว่าหลังเลิกงานดีใจน้ำตาไหลไม่ใช่อะไรกอดตั้งขาย
โอ๊ยทำไมคนกอดเยอะเนาะวันนี้ล้วงมาแต่ละสิ่งอย่างนี้ไปหมดแล้ว
เออ เออได้ไปเยอะเลยล่ะเออนะ
นะ <laughs> อ่ะวนกลับมาที่เนื้อหากันดีกว่า
ค่ะ
เสื้อยืดไปแล้ว
อืม
อ๋อลืมบอกไปว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอีกด้วย
อืม
เป็นไหมข้อนี้เป็นไหม
เป็นค่ะก็อย่างที่บอกไงคะ ว่ามองโลกในแง่ดีเป็นคน
ให้ทานด้วยอะไรด้วยโลกสวย
โลกสวย ใช่มีคนจะมาเดินมาใกล้ๆก็นึกว่ามีคนมามองเราก็เฮ้ยเขานึกว่าเขามองเราที่สวยหรือเปล่า
แต่ที่จริง
จะกลับมาขโมยกระเป๋า <laughs> น่ากลัวนะคะถ้ามองเนาะไม่ใช่เขามองเรา
พอพอพอ
เออไม่ไหวนะ
เอามาต่อนิ่งชอบใส่กางเกงขาสั้นดีกว่าเหมือนจะไปไกลแล้ว
อืมเหมือนกัน คู่กันใส่เสื้อยืดเสร็จปุ๊บก็ต้องใส่กางเกงขาสั้นด้วย
เขาบอกว่าเป็นคนที่เรียบง่ายก็คล้ายๆกันแหละสะดวกสบายในการใช้ชีวิตคุณเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมีเพื่อนฝูงและ
ค่ะ อืม อืม
กับผู้เพื่อนฝูงและก็ผู้อื่นเนาะแล้วก็บอกว่ามักจะมองโลกในแง่ดีแล้วก็มองในโลกของความเป็นจริง
อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบสนุกสนานร่าเริง
ข้อนี้ไม่ต้องอยู่อย่างหนึ่งค่ะ
อะไร
เรื่องมีเพื่อนฝูงเพราะฉันเป็นคนไม่มีเพื่อนฝูง
น่าสงสารนะไม่มีใครคบ
เพื่อนไม่มีใครคบหรือว่าไงเอ้ยตั้งแต่เรียนมหาลัยมานะคะหนึ่งถึงปีหนึ่งถึงปีสามเอ้ยไปบอกเขาทำไมเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแก่แล้วไม่เคยมีเพื่อนคนไหนมาขอถ่ายรูปคู่ด้วย
ไปดีกว่าให้ ว้า
ทุกคนจะแบบว่าเฮ้ยเธอถ่ายรูปคู่กันหน่อยสิเนี่ยเออแบบว่าว่างๆก็เออถ่ายรูปคู่กันขอถ่ายรูปด้วยหน่อยแบบเหมือนไม่เคยมีใครมาแบบว่านายถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยไม่มีมีแต่เฮ้ยถ่ายรูปกันไปขอเพื่อนแบบเฮ้ยถ่ายรูปกัน
ย เขารังเกียจ ใครจะมาขอใครจะไปถ่ายด้วยล่ะ
แต่ไม่มีคนมาถ่ายรูปอ่ะ
นีออนซะขนาดนั้น
คือไม่เข้าใจแบบถ่ายรูปกับกูเหอะต้องให้กูไปพอกตัวดำอะไรอย่างนี้เหรอถึงจะมาถ่ายด้วยอะมันไม่ใช่อ่ะ
นี่จริงๆก็ไม่อยากจัดรายการคู่ด้วยหรอก
เออ เหรอเธออาจจะโห
ก็ไม่ไหวนะต้องใช้ไฟสัก10 ดวงอะไรฝั่งนี้ก็ไม่ไหว
เขาบอกเอาไปเพิ่มฝั่งโน้นหมด เออแต่บ๊วยมาจะยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ บวยเขาหน้าแบบอื้อหือห้าหน้าแบบสี่นิ้วอ่ะ
อันนั้นคือเขาไม่ใช่สีผิวไงเขาหน้า
โอ้
แบบหน้าเล็กอันนั้นก็ไม่อยากจัดด้วยไปอีกอย่างหนึ่ง
หน้าเป๊ะจริงเพราะว่าเหมือนเข้ากล้องมันเล็กเนาะอืมอิจฉาจริงๆค่ะ
เล็กมากเล็กแบบสุดๆอ่ะ แล้วสุดท้าย แก้ผ้านอน
<laughs> อันนี้คือตากล้องของเราใช่ไหมคะ
อันนี้หลายๆคนเป็นกันอยู่หรือเปล่าคะแก้ผ้านอน
เออชอบแก้ผ้านอน
นะเขาบอกว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง
แน่นอน
มีความสนใจในสรีระของตัวเองในส่วนโค้งส่วนเว้า
อื
แล้วก็
ม
ความสวยงามของร่างกายตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็
ค่ะ
คนรอบข้างเนี่ยแบบอยากให้คุณเย้ายวนใจอ่ะ
อื
อะไรประมาณนี้เฉพาะในเรื่องของอารมณ์รักแล้วก็อิสระเสรีนะ
ม เซ็กซี่ขี้เล่น โอ้โห
โอ้โหใครเป็นข้อไหนเอ่ยยกมือขึ้น
แต่ว่าไม่ดี แต่ถ้าข้อสุดท้ายแก้ผ้านอนเนี่ยถ้าสมมติว่า
<laughs> อากาศหนาวไม่ไหวหรอก
เราอยู่หอคนเดียวเนาะหรือว่าอยู่
อันตราย
ใช่อยู่คอนโดคนเดียวเนี่ยไม่ควรนะคะ
โจรขึ้นบ้านแทนที่จะแบบเอาของอย่างเดียวกลับสุดท้ายกลายเป็นอย่างอื่นไปด้วยนะอันตราย
อืม ดูอย่างน้ำสิเนี่ยอย่า แก้ผ้านอนบ่อยๆหรือเปล่าว่าเป็นปอดบวมหมดแล้ว <laughs> นะเข้าใจไหมเออดูที่ใส่เสื้อผ้าหนาๆตลอดไม่เป็นหรอกปอดบวม
ใช่เปล่า
เออใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยมันแน่นข้างใน
อืมแน่นอกเหรอแน่นอกยกออกสิ
<laughs> มีให้ยกเปล่าเหอะ
ฉันอกไม่มียกยังไงล่ะ
ไม่มี
ไม่มีให้ยก เออ เต้นแล้วเต้นแล้ว
กัดตัวเองอ่ะ
เอาเหรอ เออนะ
นะ ก็ใครเป็นแบบไหนอยู่ก็ ดูกันว่านิสัยเนี่ยตรงกันหรือเปล่ากับ่ที่น้ำได้บอกไปเนาะ
ใช อืม ชอบโชว์หรือเปล่ารักอิสระเออหรือว่ามีความอบอ้อมอารีอืมอย่าหลอกตัวเองนะคะของพวกนี้หลอกตัวเองไม่ได้
นะ นะ
ใส่อะไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น
รู้อยู่แก่ใจ
<laughs> ทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
<laughs>
เออปอดบวมระวังปอดบวมกินยาด้วย
บ้า <laughs> โอ้ยแก้มเก่ง <laughs> อ่ะ
เออชอบ
เนาะแต่สำหรับช่วงหน้าเนี่ยอยากจะบอกว่าธุรกิจของดาราเนี่ย
ค่ะ
มีมาเมาส์แหลกกันอีกเช่นเคย
ความสวยความงามอีกเหมือนเดิมจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
นะ ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Special ดาราอย่างที่เกริ่นกันไว้นะ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องราวของธุรกิจดารามาฝากกันอีกเช่นเคย
ใช่แล้ว
และก็เป็นเรื่องสวยๆงามๆกันอีกเช่นเคย
ค่ะ หนีไม่พ้นความสวยความงามแม้ผู้หญิงกับผู้หญิงอย่างเรานะคะเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยหัวจรดเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
นะ ความสวยความงามเนี่ย สำคัญมากๆนะ
เส้นผมเราก็เคยพูดกันไปแล้ว แต่เรื่องของเล็บ เราก็ยังไม่เคยพูดกันเรื่องโดยตรงใช่ไหม
ก็พูดกัน ก็เคยพูดกันไปหน่อยนึง
อืมมีนิดหน่อย
ว่าต้องดูแลโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะ
แต่วันนี้นะคะเรามีธุรกิจดาราคนหนึ่งมาแนะนำเกี่ยวกับสปาเล็บมือเล็บเท้า
นี
บอกไว้ก่อนเลย่ว่าใกล้ๆแถวนี้ด้วย
หรอ
น้ำถ้าน้ำอยากทำนะก็ไปทำได้เลย
หลาย หลายหลายคนคงอยากรู้แล้วว่าเป็นธุรกิจของใคร
ก็เป็นธุรกิจของ single mom สาวสวยขาวนั่นเองเป็นคนเหนือด้วยนะที่สำคัญไม่น่าถึงขาวขนาดนี้นะคะก็คือคุณแอนนี่บรูคนั่นเองนะคะ
อืม นะ อือหื
ก็อย่างที่ทราบเนาะว่าเขาได้เคยเจอมรสุมค่ะมาเยอะพอสมควร
อ นะเยอะแยะมากมาย
ใช่
แล้วก็แต่ฟ้าหลังฝนเนาะก็ยังสดใสเสมอแหละ
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็เลยจนกระทั่งมาถึงธุรกิจร้านที่เขาทำขึ้นดีกว่านะชื่อว่า Annie Brook Nail Salon แต่ก่อนหน้าที่เขาจะทำธุรกิจเล็บนะคะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับครีมมาด้วยแล้วก็ดังเปรี้ยงเรียกได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ทีนี้เขาได้ทำ เกี่ยวกับมาทีนี้มาถึงเล็บกันบ้างครีมก็ต้องสวยแล้วใบหน้าสวยแล้วเล็บก็ต้องสวยด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
Annie Brook Nail Salon เนี่ยนะคะอยู่ริมถนนใหญ่ในซอยโชคชัย4นี่เอง
อืม
ซอย76ไม่ไกลเลยนะจากนี่เดี๋ยวเลิกแล้วไปทำกันดีกว่า
ค่ะ นะ
นะ ทีนี้เขาบอกว่าถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆนะคะแต่ว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นอย่างมากเพราะว่าหากทุกว่าคุณแอนนี่มีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเข้ามาที่ร้านแล้วก็พร้อมด้วยลูกชายตัวน้อยสุดแสบสุดน่ารักที่ทายเป็นปริศนาอยู่เลยว่าลูกใครวานะคะก็คือน้องทีคายุนั่นเองเนาะมีหน้าที่รับแขกเป็นเด็กเป็นเหมือน
ค่ะ อืม นะ <laughs> ค่ะ
หนุ่มน้อยๆมานั่งรับแขกตรงหน้าร้านนะคะเรียกได้ว่าชนิดที่ว่าใครเข้ามาในร้านเนี่ยต้องเจอพนักงานตัวเล็กนี่อย่างแน่นอน
อืม นะ
ส่วนงานนี้นะคะคุณแอนนี่เนี่ยได้เล่าถึงที่มาของร้านทำเล็บว่า ตัวเองเนี่ยมีเงินลงทุนนะคะอยู่น้อยอยู่สมควรแล้วก็สภาพเงินเนี่ยก็น้อยด้วยแต่ว่าหัดเรียนเพ้นเล็บเนี่ยให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะรับรองลูกค้าแต่ว่าเห็นย่านเนี้ยยังไม่มีร้านทำเล็บ ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเกิดไอเดียว่ามาเปิดร้านทำเล็บบ้างดีกว่า
มันน่าจะรุ่งใช่ไหมเพราะว่าใครๆก็หันมาทำกันละเยอะดูแลตัวเองเยอะนะ
ใช่เพราะว่า ค่ะเพราะเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาได้เกือบ2 เดือนแล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบครันยังไม่พร้อม
อืม
พวกอยากทำสปามือสปาเท้าด้วยอย่างเงี้ยบางทีก็ยังทำไม่ได้นะคะในช่วงนั้นคิดว่าร้านเนี่ยทำเล็บน่าจะทำได้เนาะแล้วก็เขาก็เลยเนี่ยเพิ่มเงินลงทุนอีกไปประมาณ
อืม
3-4 หมื่นนะคะ เพราะว่าเฉพาะของนะ
ค่ะ
เฉพาะสีเล็บแล้วก็สีทาเล็บแล้วก็อุปกรณ์เป่าอะไรอย่างนี้นะต่างๆนานาที่เราเคยเห็นแต่ว่าค่าเช่าเนี่ยก็อีกต่างหากนะ
อืม
แต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าในซอยโชคชัย4เนี่ยค่าเช่าจะแพงมากแพงน้อยอะไรขนาดไหน
สูงเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหม
เขาบอกว่าหลังจากที่อยู่แถวๆโชคชัย4มานานทีนี้เขาเห็นว่าเขาสนิทกับร้านทำผมอยู่หลายร้านแล้วแบบเหมือนเขาพอเขาไปทำร้านทำผมเสร็จปุ๊บเฮ้ยเนี่ยมีร้านทำเล็บอยากทำเล็บต่อเขาบอกว่าแถวนี้ไม่มีทำผมได้อย่างเดียวก็เลยนึกไอเดียอุ๊ยน่าจะเปิดร้านทำเล็บมั่งดีกว่า
อืม นะ
จะได้แบบครบวงจรนะ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่า แล้วลูกค้าที่อยากทำเล็บเนี่ยก็คือเหมือนช่างไม่พอเหมือนตอนนั้นใช่ไหมเขาก็แบบว่าเหมือนขับรถดูทำเลที่ตรงโชคชัย4นั่นแหละเอ้ยว่าตำแหน่งตรงไหนดีอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลย
อืม
เหมาะเจาะตรงที่ซอย76นั่นแหละ
อ๋อนะ
ใช่และทีนี้เขาบอกว่าเหมือนการทำที่การที่เราทำแล้วลูกค้าเยอะๆเนี่ยมีบริการหลายอย่างเนี่ยมันก็จะดีใช่ไหมเช่นเราก็ต้องมีครบวงจรอ่ะอย่างที่เราทำก็จะมีตัดเล็บใช่ไหมเอ้ยต่อเล็บ
ค่ะ อืม ตัด ต่อเล็บตัดหนังเพ้นเล็บสปามือสปาเท้าอะไรอย่างนี้
เพ้นเล็บ ใช่ ตัดหนังเล็บสปามือสปาเท้า
อืม
หรือว่าจะเป็นเพิ่มออกมาอันนี้แว็กขนขา ขนแขน
อืม ใช่ร้านทำเล็บบางร้านก็เขามี
อย่างเงี้ยเนี่ยเรียกได้ว่า
มันสะดวก
ชาติจะครบวงจรเลยทีเดียวนะคะทำพาราฟิน
เรียกลูกค้าได้เยอะ ใช่ อืม
หรือว่าจะเป็น ถอนผมงอก <laughs> ก็มีนะคะ
จริงเหรอเอาจริง
อันนี้จริง
มีจริงๆเหรอ
อันนี้มีจริงๆนะแต่เขาบอกว่านอกจากนี้นะคะในเวลาที่ว่างแล้วมันมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยสองแม่ลูกคุณแอนนี่แล้วก็น้องทีคายุเนี่ยค่ะก็จะ
ค่ะ อืม
สลับกันนวดสปาเล็บมือและเท้าให้กันอย่างน่ารัก
อืม น่ารักเนาะ
เนาะน่าเอ็นดู
แม่นวดให้ลูกอ่ะไม่เท่าไหร่แต่ลูกนวดให้แม่น่ารักเออ
ใช่อยากเห็นภาพนี้มาก
นะ
ตอนเล็กๆนวดอย่างนี้โตมาอย่าหายนะอย่าหายไปหา
ต้องนวดอย่างนี้นะ
อย่าหายไปหานวดให้สาวนะ ตีตายเลยถ้าเป็นลูกเรานะ
นะ
แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากเล็บสวยแล้วก็สบายมือสบายเท้าเนี่ยในราคาสบายๆกระเป๋าเนี่ยก็อย่าลืมรีบบึ่งไปเลยนะคะจะพบพนักงานน้องทีคายุเด็กสุดหล่อสุดซนเนี่ยอยู่หน้าร้านอย่างแน่นอนเล็บมือก็จะได้สวยกันเป็น
ค่ะ อืม นะ
แถบๆกันเลย
สวยตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียว
ใช่ตรงซอยโชคชัย 4ซอย76นะคะอย่าลืม
นะ
แวะไปนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ได้เคล็ดลับดีๆกันไปเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
แต่เวลาก็หมดลงแล้วเนาะแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะที่ช่วยให้คุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณร้านเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าและเครื่องประดับสวยๆที่เรานำมาใส่กัน2คนนี้นะคะจากร้าน
ค่ะ
Pat Beauty นะคะอยู่ตรงซอยลาดพร้าว107เองใช่ไหมใกล้ๆอย่าลืมแวะไปชมกันได้นะคะ
ค่ะ อืมใช่แล้ว ค่ะ
ค่ะแล้วก็ พบกับเรา2คนได้ใหม่นะคะทางช่อง INTV แล้วก็ TVD ค่ะวันนี้เรา2คนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ